สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผม พบกัน กับผมเหมือนเดิมครับช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้วันที่ 29 เดือน ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ บริเวณบรรยากาศนะครับหน้าร้าน วันนี้ พายุเข้านะครับทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับผมวันนี้ <coughs> จะพามาดูบรรยากาศสดๆนะครับหน้าร้าน ก็กำลังจะออกไปทำงานนะครับพอดีมี พายุแล้วก็ฝนตกครับทั้งวันเลย นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังประกอบนะครับอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ ใครจะมาที่ร้านนะครับก็มาได้นะครับ ร้านผมอยู่บ้านคูม่วงนะครับตำบลโนนเมืองอำเภอขามสะแกแสงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยผมมาเลือกดูที่ร้านได้นะครับส่วนปั๊มน้ำนะครับระบบ ไม่ว่าจะเป็นไฟ นอนนาหรือว่าโคมไฟ ส่องถนนนะครับ ก็มีให้ท่านเลือกนะครับหลายระบบนะครับ วันนี้จะออกเดินทางไปติดตั้งนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่อำเภอ เมืองพลนะครับ หรือว่าบ้านไผ่นั่นเองนะครับผม นี่ครับตอนนี้ จะออกไปตั้งแต่เช้าแล้วครับผมพอดี ฝนไม่หยุดสักทีนะครับ ก็เลยรอให้ฝน เบาบางลงนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับใครอยู่ละแวกนี้ก็มา ได้นะครับผม แวะมาดูงานได้นะครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะ ประกอบนะครับชุดปั๊ม 1,500 วัตต์นะครับหรือว่า2แรงนะครับ นี่ครับเป็นระบบDC นะครับ DC brushless นะครับ นี่ครับ DC ชุดนี้นะครับผมจะใช้ทั้งหมดนะครับ4แผงนะครับเป็นแผง half cell นะครับโมโนมูลเลอร์420 วัตต์นะครับหรือว่า42 โวลต์นะครับ นี่ ส่วนตัวปั๊มก็มี หลายขนาดนะครับหลายแรงหลายวัตต์นะครับ แต่ละ แผงรุ่นนี้นะครับเป็นแผงที่ว่าผมจะเอาไปติดในวันนี้นะครับเป็นแผง 420 วัตต์นะครับ นี่ครับผมเป็น half cell นะครับแข็งแรงมากนะครับสำหรับแผงรุ่นนี้นะครับ อย่างจุดเด่นของเขานะครับรับแสงได้ดีนะครับ นี่ครับแผงตัวนี้นะครับแข็งแรงมากนะครับ เป็นแผงโมโนมูลเลอร์นะครับ42 โวลต์นะครับ นี่ครับเป็นแผ่นมาตรฐานเยอรมันเลยนะครับส่วน ท่านใดนะครับที่จะสั่ง ไปติดเองนะครับก็แนะนำผมได้นะครับส่วนแผ่นนี่ผมก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับ หรือว่าท่านจะมี ปั๊มอยู่แล้วนะครับหรือว่าซื้อมาจากทางอื่นนะครับแต่ส่วนแผ่นนี่ท่านอยากได้เป็นของมุลเลอร์นะครับ ท่านก็บอกผมได้นะครับจัดส่งไม่ว่าจะเป็นแผงเดียว2แผง3แผงก็บอกได้ครับการ ขนส่งก็เก็บเงินปลายทางนะครับทุกแผ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มเป็นแผ่นนะครับ หรือว่าท่านใดมีแผ่นเก่าอยู่แล้วนะครับแผ่น รัฐบาลแจกนะครับเมื่อสมัยก่อนหรือว่า จะต้องการใช้แผ่นโพลีหรือว่าท่านมีแผ่นเก่าๆอยู่แล้วนะครับที่ซื้อมาในราคาที่ถูกนะครับ ก็บอกได้นะครับจะซื้อปั๊มอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ สินค้าทุกตัวก็เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ส่วนปั๊มนะครับผมก็จำหน่ายนะครับอยู่2ยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮนดูโรหรือว่าโจไดนะครับ ส่วน ความมาตรฐานนะครับสำหรับ2ยี่ห้อนี้ก็คือการรับประกันนะครับ เปลี่ยนได้นะครับนี่ครับสำหรับผมนะครับถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่า ระบบปั๊มไม่ทำงานนะครับก็โทรมาบอกได้นะครับส่วนตัวปั๊มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งทาง รถขนส่งนะครับไปท่าน ไปต่อแล้วไม่ติดนะครับก็โทรได้นะครับผมจะส่งเคลมตัวใหม่ให้นะครับส่วนตัวปั๊ม นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ใครอยู่ละแวกนี้ก็โทรมาได้นะครับ มาดูหน้าร้านได้นะครับ ส่วนสเปคตัวนี้นะครับก็เป็น ปั๊ม2แรงนะครับ หย่อนลึกนะครับได้60 เมตรนะครับน้ำออก13 คิวนะครับ
นี่แบบที่วิ่ง
ตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับ
เอาอีกซ้ายนี่เบิร์ดปั๊บ
เป็นยี่ห้อเฮนดูโรนะครับ
งอตัวนี้มาใส่วิ่งเข้าตัวนี้ ตัดอีกสอง
นี่ครับ
เออ อะไรมันจะงอเข้ามาเบิร์ดปั๊มได้
บรรยากาศเช้าๆนะครับ พายุก็เข้านะครับวันนี้ นะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะเห็นแดดหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่า ในตอนนี้ น้ำจะไหลหรือเปล่านะครับไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปครับที่จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ผมก็กำลังจะออกเดินทางในตอน อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับ
ตัวนี้ใส่ทางเข้าใส่ทางได้
หลังจากเมื่อคืนนะครับมาที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็สุโขทัยนะครับ เนี่ยแต่ละสเปคนะครับมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1,100 วัตต์ 750 วัตต์นะครับหรือว่า 1,500 วัตต์ AC DC นะครับมีหมดนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจไดหรือแฮนดูโรนะครับสองยี่ห้อนี้ใช้งานดีนะครับ อย่างที่ผมเห็นหลายๆคลิปนะครับผมถ่ายให้ทุกคนทุกท่านนะครับได้เห็นนะครับ นี่ครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ทุนน้อยนะครับ ก็แนะนำนะครับเอาชุด3แผ่นนะครับ3แผงไปนะครับ นี่ครับชุด350วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จ่ายไฟดีนะครับ เป็นแผงยี่ห้อเดียวกันนะครับโมโนมูลเลอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่39โวลต์นะครับ นี่ครับ ทำงานดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวปั๊มนะครับของ Henduro นะครับ นี่ครับเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับระบบกันกระแทกนะครับฟองใส่มาอย่างดีเลยนะครับ ง่ายต่อการขนส่งนะครับ การต่อก็ไม่ยากนะครับจะมีทีมช่างนะครับไปแนะนำนะครับด้านนะครับ ส่วนท่านใดที่ว่า ดูผมหลายๆคลิปนะครับก็น่าจะเข้าใจนะครับวิธีการต่อนะครับ นี่ครับผม นะครับเป็นปั๊มตัว1,500 วัตต์นะครับน้ำออก13คิวนะครับ หย่อนลึกได้60 เมตรนะครับตัวนี้100โวลต์นะครับนี่ครับ110โวลต์นะครับ ต่ออนุกรมได้6แผงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ได้6แผงเลยนะครับถ้าจะเต็มแม็กจริงๆนะครับ เนี่ยแต่4แผงก็ทำงานนะครับสำหรับ Henduro นะครับ3แผงก็ทำงานนะครับเพราะว่ามันกินกระแสแอมป์ต่ำนะครับมันไม่เปลืองแผง นะครับสำหรับปั๊มรุ่นนี้นะครับไม่เหมือนโจไดนะครับโจไดนี่เปลืองแผงมากนะครับ ต้องแดดดีจริงๆนะครับถ้าเป็นโจได ราคาก็จะสูงกว่า ตัวนี้นะครับโจได นี่ครับ อัตราการหย่อนลึกนะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับนี่ครับอัตราแต่ละ เมตรแต่ละเมตรนะครับมันจะบอกอยู่ครับ หย่อนไปที่10เมตรน้ำจะออกเท่าไรเท่าไรมันจะมีบอกอยู่ครับเขียนบอกอยู่ข้างนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นสเตนเลสนะครับทั้งแท่งเลยนะครับแล้วก็หัว เป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับ มันจะมี2รุ่นนะครับสำหรับ Henduro นะครับมี72โวลต์นะครับ ต่ออนุกรมได้3แผง แล้วก็96โวลต์นะครับ
ทำได้ทีนี้
นี่ครับ
พอมา ออกมาหรอก ตัวนี้ก็ก้าวไว้
บ่อขนาด 5 นิ้วลึก
ใส่บวกน็อตใส่น็อตใส่ปั๊มตรงนี้
42 เมตร
มาทับคนเรียกตัวนี้
อันนี้ไม่ยากแต่เนี่ย
ตัวนี้ มันปัญหาเลย
บวกกับลบ
ช่วยพิมพ์มาใหม่หน่อยครับผมไม่เห็นนะครับ
มันต่อ มันก็ใส่บวกกับลบมาใส่ตรงนี้
คุณพี่อะไรครับผม
แค่นี้มาใส่บวกก็ลบตัวนี้
แค่นี้
นี่
ชาญยุทธ
แค่นี้
สุวรรณแทนนะครับไม่เห็นนะครับ
ก็ไม่บางคน
ทำไมปล่อยคุยไป
ไม่เห็นข้อความนะครับช่วยพิมพ์มาถามได้นะครับ
คนที่ไป
บ่อท่านลึกกี่เมตรนะครับน้ำอยู่ระดับไหนนะครับ
คนรุ่นใหม่ยังเห็น
โทรมาบอกได้นะครับผมจะ
ที่หลัง ส่วนมากเราต่ำด้วย
คำนวณให้นะครับว่าจะเหมาะสมกับปั๊มตัวไหนนะครับ
ด้วย เพราะจริงๆมันอยากจะต่อแต่มันเห็นเนาะ
นะครับ
บางทีก็
พิมพ์มาถามได้นะครับ
สลับกัน คือไม่ได้สีสูง
บางทีบ่อเราน้ำเรานะครับไม่จำเป็นนะครับต้องใช้วัตต์สูงนะครับ
เพราะ
มันเปลืองเงินนะครับ
มันก็ช่วย
ใช้3แผงก็พอนะครับบางท่านไม่รู้นะครับ
มัน ไหน
บางทีน้ำเราอยู่ตื้นนะครับไม่ถึง20เมตรนะครับ
แนวลอง
ไม่จำเป็นต้องใช้วัตต์สูงนะครับ
จบแล้วคือ
ท่อออก2นิ้วเหมือนกันนะครับ ออก2นิ้วเหมือนกันแล้วก็ ปั๊มนะครับ ก็ทำงานนะครับเหมือนกันนะครับน้ำออก13คิวเหมือนกันนะครับ
ถ่ายรูปไปกูก็ทำให้สีนี่
สำหรับแฮนดูโร่นะครับ
กูก็ไม่ได้ทำ
บางทีไม่จำเป็นนะครับต้องใช้
ใส่ลงไป
วัตต์ขนาดสูงครับมันจะเปลือง งบประมาณนะครับ
ที่งงที่มึงดูครับที่งงใส่ตรงเนี้ยเนาะ
ก็อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานนะครับก็ฝาก
บวก จะเขา
ท่านผู้ชมนะครับรอคอยนะครับอีกไม่นานผมจะ
นี่ ปกติ
ลดราคานะครับสำหรับปั๊มนะครับ
ทำไมบวก ตรงนี้
แล้วก็ชุดประกอบส่งนะครับ
คือมันตั้งตรง
อีกไม่นานนะครับสำหรับ
ตัว
FC นะครับที่ติดตามนะครับก็
ดูหนังสือมันตั้ง
เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ
ตัวนี้คือบวก พอมันตั้งตรงเลยตัวนี้
นี่ครับชุดประกอบส่งอย่างที่ผมบอกทุกคนทุกท่านนะครับ
ทำไมดูมันตั้งก็คือ
โซลาร์เซลล์นะครับ ราคานะครับไม่ได้แพงนะครับ เฉพาะปั๊มนะครับมันมี หลายขนาดนะครับหลายโวลต์นะครับ
บวก
บางทีก็มี72โวลต์90โวลต์นะครับที่เราซื้อมานะครับเราไม่ทราบนะครับว่าโวลต์เท่าไหร่นะเพราะว่าเซลล์เขาไม่บอกนะครับ
ดำหมด
หรือว่าร้านค้าเขาไม่บอกเรา
เดี๋ยวบวก
นะครับ บางทีซื้อมา เฮนดูโรเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ไอ้ดำ
ต่อไม่ได้4แผงนะครับ
แดงคือบวก
บวกดำ
บางทีลูกค้าโทรมาถามผมก็ หลายคนนะครับซื้อมาเฮนดูโรเหมือนกันกับของช่างเนี่ยทำไมต่อไม่ได้4แผง มันจะมีแต่ละโวลต์ไม่เหมือนกันนะครับราคามันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
ดำก่อน
นี่ครับ เนี่ยอุปกรณ์นะครับสำหรับชุดประกอบส่งก็อย่างที่ผม ให้ดูหลายๆคลิปนะครับก็จะมี สายไฟมีปากบ่อมีสายดำแดง ไปให้นะครับมี
ตั้งสองคน
พวกตู้ควบคุมตู้กันฝนนะครับเบเกอร์หรือว่า surge ไปให้นะครับ นี่ครับ
แยกตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้มัน
บ่อของท่านนะครับลึกกี่เมตรนะครับหรือว่ายังไม่ได้เจาะนะครับโทร มาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรผมก็080นะครับ279 4699นะครับหรือว่าเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยครับไลน์มาถามได้นะครับ สำหรับ ชุด
ไม่มี
โซลาร์เซลล์นะครับ
ที่แบตเตอรี่
นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ
ว่าเที่ยวอะไรทำนี่บอกใส่นี่บอกจะไม่ต่อสายไปว่า
ลุงเนตรสวัสดี FC หน่อยครับ
เอาสวัสดีครับ FC ทั้งหลาย
<laughs> FC
วันนี้ก็เราจะเดินทางไปที่ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะ
วันนี้ก็ได้ทำการประกอบส่งทีมช่างประกอบส่งก็กำลังประกอบส่ง เพราะว่าฝนมันตกก็จะออกสายๆหน่อยมันอยู่ใกล้ๆบ้าน โคราชกับขอนแก่นนี่ห่างกันประมาณ200 โล
ครับ
นี่ถือว่าใกล้ที่สุดใช่ไหมช่างน็อต
ใกล้
ปกติก็เดินทางเชียงใหม่เชียงใหม่100 โลพันโลแต่มันเป็นเรื่องปกติ
<laughs> ครับ เมื่อวานเราก็เมื่อคืนเราก็มาตั้งแต่พิษณุโลก ก็ไกลอยู่พอสมควร
พิษณุโลก ก็ยังมีทีมช่างเรานี่ขับรถได้กันทุกคน
ครับ
สามผัด
สามผัด
พิษณุโลกนี่ก็ประมาณ500 โล
<laughs> ครับ
ก็สองผัดใช้สองผัด
แต่ว่าไม่รู้นะครับว่าวันนี้จะเจอน้ำหรือเปล่านะครับ
ลองขับไปลอง
จะเห็นน้ำหรือเปล่าเพราะว่าฝนนะครับตกตลอดเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ
ลอง นั่นนี่คลิปจะออกใหม่
นั่งก็ตัวอย่างก่อน
นี่สายไฟเราก็จะ
ขนาดบ่อ
ลอง
ขนาดปากบ่อ 5นิ้ว
สายไฟลง เราลองอีก
บ่อลึก
อ๋อนี่
42 เมตร
กด
บ่อลึก42 เมตร
ปีนตัวอื่นไม่ได้
ระดับน้ำอยู่ที่12 เมตรช่วยแนะนำด้วยครับใช้ขนาดเท่าไรต้องการ
เดี๋ยวเราจะทำแค่นั้นแหละเลย
ปริมาณน้ำมากพอสมควร
ลงไปเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเอาใหม่
สู
แบบนี้
ไม่ลองก็
บเติมบ่อเก็บน้ำให้ เต็มตลอดหน้าแล้งขอบคุณมากครับ คุณพี่ชาญยุทธนะครับคุณพี่ชาญยุทธนะครับต้องการน้ำมากใช่ไหมครับคือจะมีตัว3แรงนะครับของโจไดนะครับของ3แรงของโจไดนะครับ
พัง
ดูดน้ำชั่วโมงหนึ่ง17 คิวนะครับ 17,000 ลิตรนะครับ
ครับ
เหมาะมากนะครับลงได้นะครับบ่อ5นิ้วนะครับ ลงตั้งแต่บ่อ4ขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัวใดนะครับตัวที่ว่า3แรงนะครับ
ว่า
ใช้ต่อ อนุกรมตั้งแต่8แผง8แผงขึ้นไปนะครับ8แผง10แผงได้นะครับน้ำแรงมากนะครับ คุณพี่ชาญยุทธนะครับ
อ้าวรู้จัก
เนี่ย อยาก
ต่อได้นะครับเป็นปั๊มที่แรงมากนะครับลงบ่อ5ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการท่อ3นิ้วนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องลงบ่อ6อย่างเดียวนะครับ
อืม
นะครับ
ไม่ออก
แต่บ่อของคุณพี่ชาญยุทธนี่อยู่5นิ้วด้านล่างต้องโหลดแน่นอนครับต้องเป็น4นะครับ นะครับลงตัว3แรงได้นะครับ หรือว่า2แรงนะครับ2แรงน้ำก็อยู่ที่ประมาณ15คิวนะครับ
นี่อยู่ไหน
นะครับคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ไม่ว่า <coughs> บ่อของท่านจะ เหมาะกับตัวไหนนะครับ
บุรีรัมย์ง่ายด้วย
คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ
อืม
นะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับ
อืม น่ากลัว
อืม เออ ตัวนี้มันรถจำเลย สายจริง
นี่ครับส่วนท่านใดนะครับที่ว่า โคมไฟนะครับที่ว่า ถามผม มานะครับ ผมก็ยังไม่ได้มีเวลานะครับ ให้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับสำหรับโคมไฟนะครับ โคมไฟส่องถนนนะครับ เนี่ยก็เป็นโคมไฟนะครับ
ใช่ใช่มันออก
ยังไม่ได้มีเวลานะครับ
รถปล่อยลง
ยังไม่ได้มีเวลา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ว่าทำงานแบบไหนแบบไหนนะครับ ในตอนกลางคืนและตอนกลางวันนะครับ ระบบการชาร์จแบบไหนนะครับระบบดิจิตอลแบบไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ
มีรถเนาะ รถช่างดีด้วย
โคมไฟ
มีแค่นี้แหละอันนี้ ขาววีดำกับฟิว จำไม่ได้ก็ตายดูอะไรที่เดียวก็จำได้
นี่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ
ถ้ายัง
กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ อีกไม่นานนะครับ จะลดราคาแน่นะครับผมสำหรับ
ดีตัวนี้ตัวนี้มันรถมาสวยๆหมดเลยมัน
ชุดประกอบส่งนะครับ ก็
มีสายอ่อนไว้
ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับวันนี้ผมน๊อต บ้านนานะครับ ก็
จริงนะเก็บงาน
ขอตัวลาทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แค่นี้เดียว
ที่นี่ สายดินก็จะมาเขานี่ สาย
ไปสักมั้ย
สายสมมติเขานี่ก็คือ เขาตามสีก็ต่อสีแบบนี้
มัน